สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมแอดมินจะพยายามลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางของแต่ละอาจารย์นะคะเพราะกันไว้ว่า จะไลฟ์สดได้ไหมนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกหนักเหลือเกินนะคะคือตกไม่เป็นเวลานะคะท่านผู้ชมจะต้องทยอยลงดูคลิปเอานะเดี๋ยวแอดมินจะลงไว้ของแต่ละอาจารย์ให้ไว้นะคะท่านผู้ชมจะได้ง่ายท่านผู้ชมเป็น FC ของท่านไหนก็เลือกดูของท่านนั้นนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะก็เป็นแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะ1ตุลา66นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะของป้าแสงซึ่งหลายท่านรอคอยนะคะของป้าแสงก็คือเราย้ำเสมอว่าทุกอย่างคือแนวทางนะคะของป้าแสงจะเป็นแนวทางดับบน ตรงๆเท่านั้นไม่เกี่ยวกับตัวกลับนะคะดับตรงเท่านั้นนะท่านผู้ชมแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมคิดว่าเลขที่ท่านผู้ชมชอบแล้วมาชนกับเลขดับท่านผู้ชมก็จัดไปนะคะไม่มีใครบังคับนะคะทุกอย่างคือแนวทางทุกอย่างคือสูตรคำนวณนะคะมีโอกาสผิดพลาดได้ทั้งหมดนะคะยังไงต้องเผื่อใจไว้ถ้าชอบก็จัดนะคะเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ยชนเลขดับเลยไม่ได้นู่นนี่นั่นเกิดมีโอกาสหลุดได้ทั้งหมดนะคะแต่ส่วนใหญ่เลขดับป้าแสงดับอยู่นะคะเอาอยู่นะคะน้อยครั้งที่จะหลุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะดับบนตรงๆของป้าแสงนะคะ1ตุลา66นะคะ05 98 81 74 67 50 43 36 29 12นะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางดับบนตรงๆเท่านั้นชนไหมตรงใจหรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะทวนอีกที 05 98 81 74 67 50 43 36 29 และ 12 นะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางดับบนตรงๆของป้าแสงคือเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะสำหรับเด่นบนล่างนะคะของป้าแสงงวดนี้ให้7กับ6ท่านผู้ชมชอบเลขอะไรนะคะเด่นบนล่างของป้าแสง เด่น7กับ6นะคะดับบน2นะคะแต่ว่า2นี่ก็เด่นมากเหลือเกินป้าแสงบอกนะคะอาจจะเด่นชนดับได้หรืออาจจะมาร้อยได้นะคะก็คือให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับแนวทางบนดับ2นะคะแต่มันก็เด่นเหมือนกันกลัวจะเด่นชนดับนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูแล้วกันว่า2ชอบหรือเปล่านะคะ สำหรับดับล่าง0นะคะงวดนี้ดับล่าง0สำหรับแนวทางของตาเด่นแอดมินให้ไว้ไปแล้วนะคะ อย่างดับล่าง0ของตาเด่นให้ไว้หลักหน่วยยังไม่หลุดท่านผู้ชมก็ลองไปดูละกันนะคะสำหรับของป้าแสงว่าดับล่าง0เราก็ไปคัดออกทีละตัวอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะ นี่นะคะสำหรับแนวทางของป้าแสงนะคะดับบนตรงๆนะคะ 05988174 67 50 43 36 29 และ 12 นะคะอันนี้คือแนวทางดับบนตรงๆเท่านั้นไม่เกี่ยวกับตัวกลับนะคะท่านผู้ชมนะคะ ถ้าชนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะไม่มีใครบังคับนะทุกอย่างคือแนวทางนะคะสำหรับเด่นบนล่างนะคะตามนี้เลยนะคะถ้ามีโอกาสแอดมินก็จะมาไลฟ์สดค่ำคืนนี้ถ้าฝนไม่ตกคือรีบทำคลิปก่อนนะคะเพื่อกลัวฝนตกค่ำคืนนี้นะคะก็กันไว้ก่อนนะคะชอบท่านไหนก็ลองดูแอดมินจะพยายามลงให้ทีละคลิปนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินจะพยายามลงไปเรื่อยๆนะคะสำหรับแนวทางไทยนะคะถ้ามีโอกาสก็จะมาไลฟ์สดสำหรับค่ำคืนนี้แล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ